ちっち姫、お越しとは知らずにご無礼を。
あ、ダメですよ。私、ここでは受付嬢ですから。ですよね。
うん。
フィオレーネは大丈夫です。薬もできましたし。フィオレーネ。
王国の一大事に不覚を取り、騎士として。
フィオレーネ。よかった。よかった。
うん。
一件落着だね。
これからでしょう。
わかってるさ。ノリが悪いね。さて皆さん、反撃の時間です。
โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันเลยนะครับ ผมอยู่กับผม normal frog นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak นะฮะ อย่างที่เห็นใน cutscene ตอนแรกเนาะ ตัวของฟรีเน่ก็ได้หายดีแล้วนะฮะ ใน quest นี้เนาะ ในที่สุดก็หายดีนะครับหลังจากที่ได้ยาคิดว่ายาน่าจะมาจากเอสปีนาที่เราสู้ไปอะเนาะ น่าจะใช่นะฮะ โดยที่เราก็มาถึง quest ต่อไปนะ เอาจริงๆก็คือ quest ตัวของมอเซโนนะฮะ เราจะไป counter attack ตามที่ <laughs> พี่แว่นบอกกัน ไอ พี่สวมหมวกกับพี่ผิวสีแกบอกแล้วกัน ไอ ไม่รู้จะเรียกพี่แกว่าอะไรดีผมจำชื่อพี่แกไม่ได้อะพี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ เอ้าพี่หาย โอเคช่างพี่แกแล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้นะเรามีสัญญากันอยู่ก็คือเราจะมาฆ่ากอมาการ่านั่นเองนะฮะ โอเค ก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกคนน่าจะสังเกตนะว่าผมเนี่ยใส่ชุดของกอมาการ่าเนี่ยแทบจะทั้งตัวเลยเนี่ยทั้งตัวเลยที่ผมใส่เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีส่วนเท้านะที่ผมใส่ไอ้ส่วนนี้ที่ผมใส่โอเคมาอธิบายกันนิดนึงนะก่อนสู้สำหรับชุดของตัวกอมาการ่าเนี่ยที่ผมใส่นะก็คือมันจะเป็น build ที่เป็น build ธาตุแหละนะแต่ว่ามันจะเป็น build ธาตุที่ใส่เพิ่มธาตุเข้าไปเฉยๆนะไม่ได้มีพวกcritical element หรืออะไรพวกนี้มาช่วยเพิ่มเรื่องธาตุเนาะแต่จะเน้นการเล่นแบบว่าใช้ raw damage เสริมขึ้นไปนะฮะโดยที่อาวุธที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือ Charge Blade นะฮะโดย switch skill ที่เราจะใช้กันไปเนี่ยน่าจะเป็น switch skill เซตเดียวก็คือ Mob Slash นะ Spinning Slash Fire Follow Up Ready Stand แล้วก็Air Dash นะ Air Dash นี่ damage หลักของ build นี้เลยนะฮะเป็นท่าที่ refresh ไวนะฮะหลบท่ามอนได้เยอะนะฮะหลบ CC ได้ด้วย โอเคนะครับทุกคนสำหรับอาหารที่เราจะกินกันไปก็เหมือนเดิมแต่ผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะคือ key หลักยังเป็น booster เหมือนเดิมนะครับเพิ่ม damage ในช่วงเวลาสั้นๆช่วงระยะเวลาสั้นๆในตอนแรกนะฮะ Defector ฮะเอามาไว้ลดคม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่เราจะเอากันไปครับก็คือตัวของ นี่นะฮะ Medicine เอาไปช่วยเพิ่มปริมาณการ heal เนาะเราจะได้ไม่ต้องกินยาเยอะนะฮะ แต่อันที่จะมันมีผลอยู่นะนิดนึงนะครับสำหรับMedicine ที่ผมเอาไปเพราะว่าบิวของตัว Gore Magala เนี่ยจะมี Speed Eating ติดมากับตัวนะฮะทำให้เราเนี่ย มี Speed Eating เร็วมากบวกกับการที่เรากิน Medicine เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ปริมาณการ heal เราเพิ่มมากขึ้นและเร็วขึ้นมากๆนะฮะ โอเค ไปกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมลืมพูดไปก็คือเรื่องน้องตัวของ receptionist นะฮะก็คือตัวของน้องให้ quest เนี่ยน้องเป็นราชินีน้องเป็น จะเรียกว่าไงเดียเป็นราชินีฮะ <laughs> อันนี้แอบว้าวนิดหน่อยนะมีฟิเดียแน่นะมาเชื่อเรา มา อีกอย่างหนึ่งนะเรื่องชุดของตัว ชุดของเนี่ยนะฮะชุดของตัว Gore Magala เนี่ยผมถือว่าสีค่อนข้างสวยนะแต่ติดปัญหานิดหน่อยนะนิดนึงนะสำหรับชุด Gore Magala คือเรื่องผ้าคลุมที่มันดู <laughs> ดูรกตาไปนิดนึงนะคือผมชอบ โล่งๆแบบชุดของโอโดการอนมากกว่าแต่ชุดโอโดการอนผมไม่ชอบที่หัวมันปิดหน้านะฮะผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคนะฮะโอ้โหอยู่ซะไกลเลยตัว Gore Magala ดูกี่ครั้งก็หน้าตาเท่จริงๆฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะเราชาร์จขวานแล้วไม่จำเป็นต้องชาร์จเพียวอะไรนะฮะสำหรับที่ผมเล่นนะว่าบินอย่างเดียวบินแล้วเราก็จะได้เพียวสูงมาแล้วก็ระเบิด ทำ damage แบบนี้เรื่อยๆนะฮะ แต่จะมีปัญหาเรื่องความเร็วนิดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวของ Gore Magala เนี่ยมันเหมือน monster ทดสอบเนาะก่อนที่เราจะขึ้นไป5ดาวจริงๆเพราะว่าใน5ดาวจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเก่งๆอ่ะเยอะมากนะฮะเยอะแบบเยอะสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสู้ Gore Magala ไม่ได้เนี่ยคือจบแล้วนะฮะเพราะว่า Gore Magala เนี่ยมันคือ monster ที่เป็นเหมือนช่วงต้นของ5ดาวจริงๆนะฮะ โอเคนะฮะโดย Gore Magala เนี่ยจะมีสถานะพิเศษอย่างหนึ่งนะที่คนเห็น ไหมครับที่จะเป็นสีม่วงๆอยู่บนหลอดเลือดผมนะฮะ เอ้าผมลืมเติมยามาโอ้ชิบหายแล้ว โอเคฮะเล่นแบบ safe ๆไปก่อนแล้วกัน โอเค ตาย <laughs> ไม่มียา เฮ้ยโอเคโอเคฮะไม่เป็นไร โอเคนะฮะส่วนสถานะเนี่ยสถานะที่ติดอยู่กับฟิลิโอนี่นะฮะก็คือสถานะนี้เนี่ยถ้าเราโดนโจมตีจาก skill ที่มีตัวของ ตัว skill ที่มีสถานะแบบเดียวกันนะสถานะจะถูกเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยที่วิธีการแก้สถานะมีอย่างเดียวครับก็คือโจมตี monster ไปเรื่อยๆฮะโจมตีจนกว่าหลอดสถานะเนี่ยจะหายนะฮะซึ่งมันจะเกิดผลบวกกับเรานะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราโจมตีจนหลอดสถานะมัน หายไปนะฮะเราจะได้รับพลังโจมตีแล้วก็รับค่า critical เพิ่มขึ้นมานะฮะถือว่าเป็นผลดีที่เกิดขึ้นจากข้อเสียแล้วกัน ซึ่งโอ้โหลืมดู map เลยฮะ ไม่นึกว่ามันจะเปลี่ยน map ไวขนาดนี้ แต่เป็นหนึ่งใน monster ที่ออกแบบสวยนะแล้วก็จะมีอีกขั้นหนึ่งก็คือกอ แม่ชากาลูมา gala นะที่อันนั้นนะคือ skill ที่เราต้องการจริงๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ skill ที่ผมพูดใน part ที่แล้วที่บอกว่ามี skill ที่เราต้องการก็คือผมจำผิดนะอันนั้นต้องเป็นเคไม่ใช่ Chaotic ชากาลูมา gala นะถึงจะมี skill นั้นเนาะ ส่วน Chaotic ก็จะมีอีก skill หนึ่งที่ขี้โกงสำหรับสายธนูกับสายดาบคู่นะฮะเป็น build ที่เอาไว้เล่น end game โดยเฉพาะจริงๆ โอเคนะฮะ damage เราทำได้นิดหน่อยเนาะ โอ้ Wyvern Riding โอเคสวยงามฮะ เราบินไปหาตัวของลาฮารอสก็ได้นะเราจะได้ทำ damage เยอะขึ้นมาหน่อย เอาได้ไงฮะลาฮารอสโอ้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  ปึ้มโอเคฮะ ลาฮารอสลาฮารอสอ้าวลาฮารอสอ้าวไม่ชนนะเหมือนจะไม่ถือว่าชนเนาะสำหรับลาฮารอสอ้าวอะไรวะ เพราะว่าลาฮารอสเป็นธาตุไฟแล้วกออามาการ่าเนี่ยแพ้ธาตุไฟนะฮะ ถือว่าเป็นธาตุหลักที่แพ้เลย ตอนแรกผมนึกว่าจะแพ้ธาตุมังกรนะแต่ดูจากท่าทางแล้วก็โอเคนะมันไม่แพ้ธาตุก็ไม่ถือว่าแปลกอะไร โอเคนะฮะเราต้องโจมตีไปเรื่อยๆจนกว่าสถานะตัวของ ผมจำชื่อไม่ได้เฟนซี่ไวรัสป่ะตัวของนี้โอเคเรียบร้อยฮะเฟนซี่ไวรัสหายไปแล้วมาดูกันนะครับว่าเราได้ critical เท่าไหร่ 60% นะจากน้องแมวที่บวกให้เราอีก30เนาะแล้วก็บวกกับเฟนซี่ไวรัสอีกประมาณ น่าจะประมาณ30เหมือนกันหรือเปล่าหรือผมจำผิด แต่คือมันบวกเยอะใช้ได้อยู่ฮะใช้บวกหลัก10ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ เอาทำไมไม่กินยาไปอ่ะ โอเคฮะมี speed eating นะฮะฮิวไวมาก อันที่จริงอีกอย่างหนึ่งที่เล่นสลักกอมาการ่าได้นะก็คือสาย SAD นะ Elemental Discharge แต่ว่าแค่ผมแค่ว่าสาย SAD เนี่ยมัน break part ยากนะฮะมัน ทำลาย part เนี่ยยากมากๆนะ โดยเฉพาะหางอะสาย SAD เนี่ยทำ damage กับหางในการ break part ไม่ค่อยได้เลยนะฮะและผมเนี่ยที่สู้กับมันผมก็ใช้พิวนี้จัดการมันโดยตลอดนะผมก็เลยชินไปแล้วนะโอเค โอเคฮะ บินขึ้นไปบินขึ้นไป ตัวนี้ break part ได้เยอะมากนะฮะขาหน้าหัว ขาหน้าหัวหางปีกนะฮะได้เยอะมากๆเลยเกือบจะทั้งตัวนะยกเว้นแค่ขาหลังอย่างเดียวที่ไม่สามารถ break part ได้นะ โอเค ผมเลยบิวนี้เลย break part ง่ายมากกว่านะโดยเฉพาะส่วนที่หายากที่สุดของมันนะอย่างหางเนี่ยที่โอ้โห ถ้าไม่ตัดหางนี่คือก็ไม่มีโอกาสได้เลยนะต้องตัดหางอย่างเดียวเท่านั้น หางก็เป็นหนึ่งในจุดอ่อนด้วยนะ โอ้ใช้ได้เลยนะโกรธละโกรธละ Initiator เราทำงานนะ สวยงามโอเคเรียบร้อยล้ม โอเคฮะปึ๊บ นี่ฮะ ใช้ skill Resistance นะมาผสมนะฮะเราก็จะได้บิว เราก็จะได้การโจมตีบนพื้นแรงๆมาอันนึงนะโอเคอันนี้ต้องหลบแบบหลบไปด้านหน้านะมันระเบิดออกมาด้านข้างนะฮะ เป็นหนึ่งใน monster ที่ผมสู้แล้วผมสนุกที่สุดนะผมเลย craft ชุดมันได้ไวมากนะ หลับอีกแล้วฮะทุกคนสวยงาม โอเค เรามีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆนะสำหรับ ตัวการเล่นสายAir Dash ตัวนี้นะฮะที่อย่างเป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆจริงๆก็คือเรื่องนี่นะฮะ เรื่องความสามารถในการ ปลุก monster นะฮะที่ <laughs> คุณไม่จำเป็นต้องโดน stun นะตอนใช้ท่านี้ อย่างแรง แถมอีกอย่างท่านี้เล็งง่ายมากๆเพื่อนเนี่ย เสร็จแล้วกันเลย โอเคนะเราแก้สถานะได้แก ก็ถือว่าคุ้มอยู่โอเคเรียบร้อยฮะล้ม สวยงามเราไปเล็งที่หัวมันนะโอเค โอเคปึ๊บ หัวแตกครับทุกคน เราก็ ขาหน้าไปแล้วกันตุ้มโอ้โห ไม่ทันเนาะมันเฉพาะตอนลอยนะที่เป็นเหมือน immune สถานะนะฮะแต่ไม่ได้ immune damage นะมันจะ immune สถานะนะฮะอ๋อและอีกอย่างนะมันไม่ใช่ Elder Dragon นะโดนกับดักได้นะ เรียบร้อย <laughs> เจอตัว30แรงมากนะฮะ ฮิตแรกที่โดนเนี่ย100 กว่าเลยนะ โอเค แต่ต้องระวังนิดนึงนะฮะหลังจากที่มันเข้าโหมดหลังจากที่ประเด็นปัญหาจริงๆของตัวนี้คือ Frenzy Virus นะฮะถ้าคุณไม่สามารถแก้ Frenzy Virus ได้เนี่ยมันจะเกิดผลเสียนะว่าถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะทำให้โดน damage แรงขึ้นนะ damage จากตัวมันเองแรงขึ้นแล้วปริมาณการ heal เลือดนะปกติเราจะเหลือหลอดเลือดสีแดงใช่ไหมฮะหลังจากถูกโจมตีก็คือหลอดเลือดที่เรา heal ขึ้นมาได้ถ้าสมมุติว่าเราติดสถานะ Frenzy Virus แบบไม่ได้แก้เนี่ยครับมันจะทำให้เราไม่มีหลอดเลือดสีแดงตัวนั้นครับหรือพูดง่ายๆว่าเราจะ regen เลือดไม่ขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลย โอ้อาจารย์เจ็บเจ็บโหดูดิครับทุกคน frenzy ไปแล้วครึ่งหลอดแล้ว โอ้ ผมต้องรีบแก้ผมต้องรีบแก้ไม่งั้นไม่ทัน โอเค ปึ๊บ โอเค หนึ่งปึ๊บ โอเคน่าจะทันอยู่นะ ต้องดูหลอดนะฮะถ้าเป็นหลอดสีฟ้าเนี่ยก็คือเริ่มแก้ได้แล้วโอเคผมแก้ได้
逃がすもの。
คือมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเพราะเขาให้ระยะเวลาเยอะอยู่นะถ้าสมมุติว่า ติดแล้วไม่โดนโจมตีจาก Gore magala เลยเนี่ยก็คือโอกาสที่จะติดเนี่ยมันก็น้อยนะฮะแต่ติดทีนึงนี่ถือว่าสู้ยากมากเลยนะครับเพราะเลือดไม่ regen คืนเนาะ มาหน่อย โอเค โอเคได้อยู่ ช้าๆ โอ้โหแรงมาก โอเคนะพยายามโดดไปด้านหลังมัน
しばらくここを任せる。
เรามี speed eating เนาะการฮิวเลือดและกลับมาตั้งหลักเนี่ยมันจะ ง่ายขึ้นมากๆ <laughs> ล้มอีกแล้ว เจอเอ้ยเดี๋ยวอย่าดิ ล้มอีกแล้วนะฮะล้มอีกแล้ว
合流したぞ。
เอาเลยเหรอบาลอต ฉันเกลียดแก โอเค อุ้ย รู้สึกเหมือนฟีเรเน่จะขี่เนาะบาลอตโอ้ว้าว ฟีเรเน่นางเอกนะทุกคน จำไว้นะครับนางคือนางเอกนะถึงจะเป็นรอยัลก็ตามนะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะเป็นอัศวินประจำราชวงศ์เนาะ โอ้โอ้เอ้ย เรามีกันน้ำแข็งไหมเนี่ยทำไมมันเราไม่ติดแข็งนะ โอเคฮะ อย่าบังสิ โอเคทำ damage เรื่อยๆเนาะ ลอยก็ไม่ได้หนีการทำ damage ของเราโอ้โห <laughs> แรงจัง โอเค ได้อยู่ ข้อเสียของ build นี้จริงๆก็คือเรื่องการชาร์จนะมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะแบบพวกสาย SAD นะแต่สาย SAD เนี่ยการชาร์จมันจะโดนขัดยากนะแต่ ต่างกับสายSavage Jack นี่เนาะสาย Savage Jack เนี่ยการชาร์จมันจะโดนขัดง่ายมากเลยนะ โอเคทุกคนจับได้นะแต่ผมไม่จับนะผมจะฆ่า เป้าหมายเราคือการตัดหางอะเราจะตัดหาง โอเคเรียบร้อย โกรธละโกรธละโกรธละ โอเคฮะยิงท่าไม้ตายอะไรก็ไม่สนละโกรธอะโกรธอะ มาดูท่าไหนฮะ ท่าใหญ่โอ๊บเรียบร้อยอุ้ยเกือบโดน ดีนะครับมี Invade Extender 2แต่ที่จริงผมควรจะกระโดดออกด้านหลังเนาะ โอเคโอ้อันนี้โดนจังๆโอ้แต่ติดท่านะเลยอินมิวพวก knockback ไปได้ โอ้โห ไอ้ท่าพุ่งชนมันนี่ใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่า hitbox ตัวมันโคตรใหญ่เลย โอ้ไม่หางยังไม่ขาดอีกเหรอ ปึ๊บ โอเคฮะ น่าจะทันอยู่เนาะ ตัดหางสิ โอเคเปิดถอยออกมานะฮะ โอ้โดนเรียบร้อยอย่างแรง โอเค ตัดไปตัดไปตัดไปหางอุ้ยเดี๋ยว ไม่ใจเย็นใจเย็น โอเคโอเคโอเค หางเรียบร้อยแต่หางไม่ขาด <laughs> อันนี้จริงต้องเล็งหางตั้งแต่กลางๆเกมเนาะช่วง part อื่นแตกนะผมดันไม่ได้ไปเล็งนะ
とても有意義な時間だったぞ。
เสียดายนิดหน่อย <laughs> แต่บิวนี้เล่นสนุกจริงนะบิวไอตัวของ
もらっていく。
Air Dash ของตัวไอ Charge Blade ไอ Charge Blade ใช่ Charge Blade เล่นสนุกมากนะฮะ ชอบมากเลยอ่ะน่าจะเป็นบิวหลักที่เล่นเลยนะผม SID ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะผมเคาน์เตอร์ท่ามัน ช้าไปมาก <laughs> ขนาดว่าเขาทำมาให้เล่นง่ายนะผมยังเคาน์เตอร์ท่ามันจะช้าเลย โอเคฟิลิโอเน่ เย่
では。
เอ
お別れだな。
โอเคฮะทุกคนกลับมาแล้ว <laughs> โอเคผมจะไป craft อย่างหนึ่งเนาะเหตุผลที่ผมฆ่าซ้ำอีกรอบเนี่ยก็มีเหตุผลอยู่นะก็คือ ตัวของมาเซเน่ตัวต่อไปที่เราจะต้องสู้เนี่ยมันแพ้ธาตุมังกรนะโดยธาตุมังกรเนี่ยที่ผมจะเอาไปเนี่ยคืออาวุธของตัวมาเซโน่เนาะแต่ขาดเขาอีกนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรฮะในเมื่อเราไม่มีชิ้นนี้เราก็ยังมีชิ้นอื่นเนาะผมกะว่าจะไม่ฟาร์มเพิ่มแล้วเพราะว่าไม่รู้จะฟาร์มทำไมนะตัวอาวุธของมันก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรมากมายนะ โอเคมาดู build ที่ผมจะเอาไปนะเป็นการ spoil build ก่อนเลยนะ ก็คือ build นี้นะฮะ build Gore magala ทั้งตัวนะแม้กระทั่งธนูก็เป็นของ Gore magala นะฮะเป็น build ธนู constellation สาย ธาตุมังกรนะฮะเป็น build ที่ผมจะเอาไปชนะมาเซโน่เนาะ โอเค ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปที่เราจะต้องไปฆ่ามาเซโน่เนาะตัวที่ทำให้นางเอกของเราบาดเจ็บนะเจอกันไอชิบหาย